เราไม่มีเงินพอที่จะแยก Space Force ไปได้ ผมผมอยากให้กองทัพอากาศเป็นผู้รับผิดชอบ Space แบบที่ผมพูดนะสิบกิโลกับร้อยกิโลมันห่างกันแค่เก้าสิบกิโลแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นไอ้แกลบตรงเนี้ยมันไม่มีใครดูแลได้ดีเท่ากับกองทัพอากาศณปัจจุบันนี้ กองทัพอากาศเป็นหน่วยเดียวที่มีศูนย์ปฏิบัติการทางอวกาศนะครับ แต่จริงๆมันมีหน่วยหนึ่งของกลาโหมที่ดูแลเรื่องอวกาศอยู่ แต่หน่วยเนี้ยเขาก็มีอุปกรณ์อะไรบางเรื่องนะ แต่เขาส่วนใหญ่เขาจะเป็นไปติดต่อกับดาวเทียมที่เป็นดาวเทียมของภาคเอกชน เช่นจิสตาเช่นไทยคม เพราะฉะนั้นเราก็แยกเป็นสองแพลตฟอร์ม ก็คือดาวเทียมที่เป็นของไทยคมหรือจิสตาหรือเป็นของเอกชนเนี่ยซึ่งมันไม่ได้มีชั้นความลับเนี่ยก็กลาโหมก็รับต่อไป แล้วกลาโหมก็เขียน policy มา ผมอยากเห็นกองทัพอากาศไปสู่ไปสู่การดูแล Space โดยถ้าถ้าในในระยะยาวเนี่ยอยากเห็นการเปลี่ยนพระราชบัญญัติปีห้าหนึ่งให้เขียนในหมวดนี้ว่ากองทัพอากาศจะต้องดูแลอวกาศด้วย เพราะว่าคือทั้งหมดมันกลับไปสู่กฎหมายใช่ไหมครับเวลาเราของงบประมาณมันต้องเขียนว่าที่มาของการของของงบประมาณมันมีภารกิจนี้ไหมซึ่งตอนนี้มันยังไม่เขียนภารกิจนะครับก็ตอบขมวดอีกทีก็คือว่าการแยกเป็น Space Force คงไม่ไหว เพราะว่าเราไม่ได้มีเงินมากขนาดนั้นที่ทำแต่การรวมกับเหล่าทัพที่ใกล้เคียงกับ Space มากสุดก็คือกองทัพอากาศ เห็นด้วยกับเห็นด้วยกับอุตสาหกรรมอวกาศมาก คือโอกาสเนี่ยมีคนมาคุยกับผมหลายคนแล้วคือโอกาสเนี่ยคือการเป็น port ของการยิงจรวดเพื่อส่งดาวเทียมเนี่ยที่ที่เหมาะที่สุดคือภาคใต้นะครับสงขลา-นราธิวาสนะครับด้วยเหตุ สองสาม เรื่องนะหนึ่งก็คือซ้ายขวาเป็นทะเลสองก็คือมันใกล้เส้นศูนย์สูตรคือพอใกล้เส้นศูนย์สูตรเนี่ยไอการใช้พลังงานในการดันดาวเทียมขึ้นมันใช้น้อยมันคือคือดาวเทียมมันหมุนตรงประมาณเส้นศูนย์สูตรเนี่ยมันจะใช้พลังงานน้อยสุดในการส่งไปแต่เวลามันตกมันตกสองฝั่งทะเลซึ่งมันค่อนข้างจะปลอดภัยแล้วมันต้องมีโลจิสติกด้วยก็คือต้องมีเส้นทางรถไฟด้วยอันนี้เห็นด้วยมากแล้วผมว่าเป็นโอกาสประเทศไทยมาเลเซียกำลังจะทำที่เกาะบอร์เนียวที่ที่ผมจำไม่ได้ซาบาหรือซาราวักเพราะว่าเขาก็เขาก็เห็นเหมือนกันว่ามันใกล้เส้นศูนย์สูตรใช่ไหมครับแล้วก็มันมีทะเลสองฝั่งจริงๆสมัยท่านรัฐมนตรีกลาโหมท่านรัฐมนตรีสุทินเคยคิดนะเคยคิดแล้วก็แต่ตอนนี้ก็คือคือยังไม่มีอะไรคืบหน้าจากนั้นแต่ก็ถ้าถ้าผมคิดว่าถ้าภาคเอกชนสนใจซึ่งมีผมทราบมามีภาคเอกชนเริ่มสนใจแล้วแล้วรัฐบาลสนับสนุนเนี่ยประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่งที่ทำอุตสาหกรรมเรื่องของการส่งดาวเทียมขึ้นไปซึ่งตอนนี้คนแย่งส่งขึ้นไปหลายจุดมากทั่วโลกเนี่ยแต่ของเราเนี่ยถ้าเราทำให้มันเป็น cost effective ก็คือว่าถูกกว่าคนอื่นเขาทั้งทางรถไฟดูที่ผมเรียนแล้วทั้งใกล้เส้นศูนย์สูตรเนี่ยผมว่าเราเป็นคู่แข่งคนหนึ่งในโลกได้เลย